กลับมาพบกับรายการทีเด็ดฟุตบอลรายวันโดยทีมงานเสี่ยเบิ้มวิเคราะห์โดยผมอ๋องเสพสุข แจ่มจริงๆนะสำหรับบอลเมื่อวานนะบอลเมื่อวานถ้าจำกันได้ก็คือคู่ที่ให้เน้นเลยคือคู่เอสโตเนียกับเบลเยียมนะ เบลเยียมก็ชนะไป สามหนึ่ง เบลเยียมมันชนะแหละแต่มันไม่กินราคานะมันสองลูกครึ่งควบสามเอสโตเนียก็กินไปนะสำหรับคู่ที่ให้เน้นที่สุดเลยสำหรับเอสโตเนียเมื่อคืน แต่อีกสามคู่ที่ให้เป็นทีเด็ดเป็นสเต็ปไปนะก็เป็นฟินแลนด์ก็เข้านะลัตเวียก็เข้านะเวลก็เข้านะสรุปว่าสี่คู่ที่เมื่อวานให้เข้าหมดเลยนะเวลชนะไป ห้าหนึ่ง นะลัตเวียเสมอฟินแลนด์เสมอนะก็ กินไปทั้งเต็งทั้งสเต็ปนะใครไปใส่เต็งใครใส่สเต็ปก็หวานกันไปสำหรับเมื่อคืนนะอ่ะมาถึงรอบของวันนี้นะรอบของวันนี้ก็อยู่ในบอลโลกนี่แหละนัดสุดท้ายแล้วนัดใกล้ๆสุดท้ายแล้วนัดเจ็ดนัดแปดแล้วเนาะวันนี้เลือกมาสี่คู่นะมี นอร์ทมาซิโดเนียเจอกับไอซ์แลนด์อาร์เมเนียเจอกับเยอรมันแล้วก็กรีซเจอกับโคโซโวแล้วก็สเปนกับสวีเดนนะสี่คู่คัดมาเน้นๆเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคู่ที่ให้เป็นทีเด็ด วี ไอ พี เลยคือคู่อาร์เมเนียกับเยอรมันเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันหน่อยว่าทำไมผมถึงเลือกไปที่เยอรมันนะดูที่ขึ้นเครื่องหมายไว้เลยนะ วี ไอ พี แล้วก็ ตัวที่มั่นใจก็คือตัวที่ใส่ ตัวที่ใส่ดาวไว้เนาะดาวเหลืองๆเนาะเห็นไหมมีอยู่สามตัวแล้วก็ตัวที่เน้นๆเลยก็คือตัวที่ใส่เครื่องหมาย วี ไอ พี อ่ะมาดูกันว่ามีข้อมูลอะไรน่าสนใจสำหรับคู่อาร์เมเนียกับเยอรมัน มาเริ่มดูกันที่ head to head ก่อนเลย head to head ของคู่นี้เจอกันมาสองครั้งนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สองพันสิบสี่ นะ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เจอกันไปเมื่อเดือนที่ แล้วนะเฮ้ยไม่ใช่เดือนที่แล้วสิเดือนกันยาเนาะตอนนี้มันพฤศจิกาแล้วเนื้อเมื่อเดือนกันยายนก็เยอรมันก็ชนะไปได้หกประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นปี สองพันสิบสี่ ก็ชนะไปได้หกประตูต่อหนึ่งแต่วันนี้เยอรมันไปเยือนเนาะมาดูสถิติล่าสุดของเจ้าบ้านอาร์เมเนียก่อนอาร์เมเนียห้านัดหลังสุดนี่เสมอสองแพ้สามนะไม่ชนะใครเลยนะห้านัดหลังสุดนัดล่าสุดนี่หนักเลยนะโดนนอร์ทมาซิโดเนียมายำในบ้านห้าประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นก็ไปแพ้โรมาเนีย หนึ่งศูนย์ เสมอไอซ์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง เสมอลิกเทนสไตน์ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็โดนเยอรมนีกดไปหกประตูต่อศูนย์ก็คือฟอร์ม ห้านัดหลังสุดนี่เละเทะเลยนะสำหรับอาร์เมเนียมาดูฟอร์มของทางทีมเยือนเยอรมันบ้าง เยอรมันนัดที่แล้วกดลิกเทนสไตน์ไปเก้าประตูต่อศูนย์นะแล้วก็ ก่อนหน้านั้นชนะมาซิโดเนียสี่ประตูต่อศูนย์มีชนะน้อยหน่อยชนะโรมาเนียสองประตูต่อหนึ่งนะก็ เยอรมันชนะมาได้ตลอดนะเดี๋ยวอ่ะดูก่อนเดี๋ยวกดแป๊บหนึ่งห้านัดหลังสุดเนี่ยคือชนะทั้งห้านัดเลยนะชนะรวดเสียแค่ประตูเดียวนะยิงไปเท่าไหร่เนี่ยเก้าบวกสี่ สิบสาม สิบห้า ยี่สิบห้าประตูเฉลี่ยนัดละห้าประตูอ่ะคิดดูเยอรมันห้านัดหลังสุดนี้ชนะแหลกเลยนะตั้งแต่อาร์เมเนียไอซ์แลนด์นะมีชนะเบียดนิดนึงเจอโรมาเนียแล้วก็นัดที่แล้วเจอลิกเทนสไตน์นี่ยิงไม่ ยั้งเลยนะโต๊ะไม่เปิดเลยนะราคาคู่นี้จำได้นะว่าเยอรมันกับลิกเทนสไตน์นัดที่แล้วโต๊ะไม่เปิดนะโอ้โหยิงไปเก้าประตูต่อศูนย์นี่คือฟอร์มของเยอรมันนะเสียประตูเดียวนะยิงได้ยี่สิบห้านะน่ากลัวจริงๆเยอรมันชุดนี้ ก็อยู่ในฟอร์มสุดยอดเลยนะเยอรมันนี้ตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชโยคิมเลิฟเป็นฮันเซฟลิกเดี๋ยวเรามาดูตัวผู้เล่นกันหน่อย ตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนอาร์เมเนียนี่ ตามข่าวนี้ไม่มีเลยนะตัวเจ็บตัวแบนก็ อาจจะไม่มีจริงๆหรือว่าทางสื่อนี่ตามข้อมูลไม่ครบนะเพราะประเทศมันอาร์เมเนียอย่างเงี้ยตัวมันจะไปหาที่ไหนเนาะมันก็หายากนิดนึงถึงไม่มีตัวเจ็บถึงไม่มีตัวแบนมันก็เป็นทีมเล็กๆอ่ะนะมันก็จะมีตัวที่เล่นอยู่ในประเทศซะส่วนใหญ่ ส่วนทางเยอรมันนี่ตัวแบนตัวหนึ่งมีลูดิเกอร์เนี่ยลงไม่ได้นะโดนแบนแล้วตัวที่ไม่น่าจะได้ลงก็คือเป็นทีมงานจาก บาเยิร์นทั้งหมดเลยนะทั้งเท่าที่สังเกตดูซูเล่คิมมิดกานาบี้จามามูเซล่านะแล้วก็มีไคฮาวเวิร์ดที่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะพวกซูเล่คิมมิดกานาบี้มูเซล่าน่าจะถอนตัวออกไปนะเพราะว่า เยอรมันนี่น่าจะได้เข้ารอบอยู่แล้วนัดนี้ก็ไม่น่าจะ ต้องใช้ตัวผู้เล่นจากบาเยิร์นแต่เดี๋ยวดูนะเอ๊มูลเลอร์ก็น่าจะได้ลงอ่ะมาดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นตัวจริงกันหน่อย ฝั่งเจ้าบ้าน สี่สี่สอง นะอาร์เมเนีย ก็ จะมีรู้จักตัวเดียวนะตัวดังเลยก็คือมคิตยานเนี่ยนะมคิตยานแต่ตอนนี้ก็ ตั้งแต่ย้ายจากอาร์เซนอลไปอยู่โรม่าก็ฟอร์มตกแล้วก็หายไปเลยนะตอนนี้ก็ยังพอเล่นในทีมชาติได้แต่ระดับสโมสรนี่คือน่าจะหมดแล้วล่ะนะสำหรับมคิตยาน ส่วนตัวอื่นก็อดัมยันบาสโกอะไรนี่ก็น่าจะเป็นตัวในลีกนะไม่รู้จักกันมาดูตัวของทางเยอรมันดีกว่านะเยอรมันก็อาจจะเอาสำรองลงเยอะหน่อยนัดนี้เพราะเข้ารอบชัวร์ๆไปแล้วนะเล่น สี่สองสามหนึ่ง นะโกเป็นเควินแทรป เซนเตอร์แบ็กสองตัวเป็นมัตติอัสกินเตอร์กับโจนาธานทานะแล้วก็ทางแบ็กซ้ายเป็นเฟลิกรวมนะทางฝั่งขวาเป็นฮอปมัน มิดฟิลด์ตรงกลางสองตัวเป็นโกเลสกากับไนฮุส เนี่ยดูจากตัวเนี่ยมันไม่ใช่ตัวไบเยิร์นไม่มาซะหมดนะตัวไบเยิร์นก็มานะก็คือโทมัสมูลเลอร์กับโกเลสกาก็ยังอยู่นะอ่ะโอเคมิดฟิลด์สามตัวเป็นบากูโทมัสมูลเลอร์แล้วก็ยูเลนเดกเลอร์ห้อยหน้าตัวเดียวคือไคฮาวเวิร์ดนะเป็นเหมือน false nine ดูตัวผู้เล่นของเยอรมันก็เหนือกว่าทุกตำแหน่งอยู่แล้วนะทาง อาร์เมเนียก็มีมคิตยานตัวเดียวที่เรารู้จักนอกนั้นก็เป็นตัวสมัครเล่นในลีกในประเทศซะส่วนใหญ่นะนะส่วนของอาร์เมเนียนะแต่เยอรมันนี่ต่อให้เป็นตัวสำรองก็ยังเป็นระดับโลกนะยังเป็นโทมัสมูลเลอร์ไคฮาเวิร์ดยูเลนเด็กเลอร์ลีออนโกเลสกาแล้วก็ฮันเซฟลิกนี่ก็เป็นกุนซือที่ยิงแหลกนะยิงไม่มียั้งนะเอามาดูราคากันเลยแล้วกันนะวันนี้ วันนี้อาร์เมเนียกับเยอรมันเยอรมันไปเยือนนะบอลต่ออยู่สองลูกครึ่งแล้วก็สกอร์สูงต่ำอยู่สามลูกครึ่งควบสี่นะก็ให้ไปที่เยอรมันนี่แหละนะเพราะสองลูกครึ่งยิงสามลูกสถิติที่ผ่านมาเยอรมันยิงไม่พักอะนะไม่ใช่แบบนัดหมดความหมายแล้วเยอรมันจะไม่ยิงเยอรมันยิงหมดทุกนัดนะนัดที่แล้วก็โอ้โหยิงซะลิกเทนสไตน์ไปไม่เป็นนะเก้าประตูต่อศูนย์นะบอลสไตล์ฮันเซฟิกนะที่เคยคุมบาเยิร์นมานี่ก็คือยิงได้เป็นยิงอ่ะไม่มีพักนะสำหรับเยอรมันระบบทีมดีอยู่แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูที่ผมให้สี่คู่กันซะหน่อยเนาะ สี่คู่นะคู่ วี ไอ พี เลยคู่เด็ดของผมนี่คือเยอรมันนะผมว่ายิงได้อยู่แล้วล่ะนะสำหรับเยอรมันสถิติที่ผ่านมาเจอกับอาร์เมเนียดีอยู่แล้วแล้วก็ฟอร์มเยอรมันไม่มีแผ่วเลยนะก็ เชื่อไปที่เยอรมันสามลูกนะน่าจะมีไม่น่ามีปัญหาสำหรับเยอรมันนะศูนย์หน้าไคฮาวเวิร์ด โทมัสมูลเลอร์แล้วก็ยูเลียนเด็กซ์เลอร์กับบากูนี่ก็น่าจะผลิตสกอร์ให้เยอรมันได้ต่ำๆสามลูกนะโอเคสามคู่ที่เหลือนอร์ทมาซิโดเนียกับไอซ์แลนด์นะ นอนนี้นอร์ทมาซิโดเนียต่ออยู่หนึ่งลูกนะวันนี้เราก็ลองไปที่ไอซ์แลนด์นะเกรดบอลไม่ต่างกันนะนอร์ทมาซิโดเนียก็เพิ่งดีขึ้นมาช่วงหลังๆแต่ว่าเจอกับไอซ์แลนด์นี่เกรดบอลถือว่าดีเผลอๆไอซ์แลนด์ดีกว่านิดๆนะนอร์ทมาซิโดเนียไปต่อหนึ่งลูกนี่ให้ลองไอซ์แลนด์ไปส่วนอีกคู่หนึ่งกรีซกับโคโซโวกรีซกับโคโซโววันนี้กรีซต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะเจอกับโคโซโวทีมที่ เอาทหารมาเล่นว่า <laughs> เพราะว่าประเทศมีแต่สงครามนะโคโซโวก็ เรื่องกีฬาไม่น่าจะ เก่งเท่าไหร่นะสำหรับโคโซโววันนี้กรีซไปต่อแค่ครึ่งควบลูกก็ไม่น่าจะมีปัญหานะกรีซเล่นในบ้านยิงลูกเดียวก็น่าจะได้ตังค์วันนี้วางไปที่กรีซนะสำหรับคู่กรีซกับโคโซโวส่วนสเปนกับสวีเดนสเปนกับสวีเดนโอเคสเปนเหนือกว่าสวีเดนเป็นรองนะแต่ว่าวันนี้ราคาสเปนมาต่อค่อนข้างเยอะเลยนะลูกควบลูกครึ่งนะอาจจะยิงขาดไม่ขาดนะอาจจะยิงได้แค่ลูกเดียวหรือมุมเสมอก็น่าจะมีนะสำหรับคู่สเปนกับสวีเดนวันนี้เลยเลือกไปที่สวีเดนนะโอเคสรุปอีกที ทีเด็ด วี ไอ พี เลยวันนี้ให้ไปที่เยอรมันนะต่อสองลูกครึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาส่วน ลองลองลงมาก็จะเป็นไอซ์แลนด์กรีซและก็สวีเดนก็ไป จัดสลับสเต็ปกันตามสะดวกนะหรือว่าจะเต็งทั้งสี่คู่หรือจะสลับสเต็ปยังไงก็ลองเลือกกันเอาแต่เน้นไปที่เยอรมันนะ ฝากไว้หน่อยนะช่องทางติดต่อทีมงานเสี่ยเบิ้มนะก็มีทั้งสามช่องทางเลยมีทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ ไลน์ นะ Facebook กับ YouTube ชื่อเบิ้มโต๊ะร้องนะชื่อเดียวกันเลยสำหรับ Facebook แล้วก็ YouTube ก็ทีมงานเสี่ยเบิ้มก็จะเอาคลิปเอาข้อมูลอะไรลงไว้ในทั้งสองแพลตฟอร์มทุกวันนะก็ตามไปดูกันได้เบิ้มโต๊ะร้องนะทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ใครสะดวกดู Facebook ก็ดู Facebook ใครสะดวกดู YouTube ก็ดู YouTube นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปของทีมงานเสี่ยเบิ้มส่วนใครอยากคุยกับเสี่ยเบิ้มตัวจริงเสียงจริงก็ต้องทาง ไลน์ นะทาง ไลน์ ก็จะเป็น แอท บี เจ็ดแปดเก้า ใส่ตัวแอดเข้าไปด้วยนะ แอท บี เจ็ดแปดเก้า ก็จะได้คุยกับเสี่ยเบิ้มตัวจริงเสียงจริงนะก็ มีอะไรก็ไปคุยกับแกได้นะจะขิงจะคุยจะ กวนตีนแกหรือจะถามทีเด็ดแกแอดเข้าไปคุยสอบถามกันได้เลยนะทั้งสามช่องทางฝากไว้หน่อยนะโอเควันนี้ผมอ๋องเสพสุขลาไปก่อนฝากไว้ที่เยอรมันเป็นทีเด็ดเลยในคืนนี้เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ